จะได้ไปสบาย
มาช่วยกันหน่อยเว้ยโลงแตกเฉยๆ
เป็นไงล่ะเนี่ยกูบอกพวกมึงแล้วเป็นไงฮะอีห่านี่เอ้ยบอกให้ระวังระวังไม่รู้จักเลยโอ้ยดีนะผีไม่คว่ำหน้าลงมาแล้วนะ
บอกแล้ว เอาผีมาแบกผีอ่ะมันอัปมงคล พูดที่ไม่ถูก
แล้วทำไมไม่